รายวิชาวัสดุงานช่างอุตสาหกรรม หน่วยที่ 3 โลหะนอกจำพวกเหล็ก หัวข้อเรื่อง 3.1 โลหะนอกจำพวกเหล็ก 3.2 โลหะหนัก 3.3 โลหะเบา 3.4 โลหะผสม 3.5 โลหะซินเตอร์ 3.6 สรุปสาระสำคัญ แนวคิดสำคัญ โลหะนอกจำพวกเหล็ก สามารถแบ่งออกได้ 3 ประเภทใหญ่ ๆ คือ 1. โลหะหนัก เช่น ทองแดง เงิน ตะกั่วสังกะสี และดีบุก เป็นต้น 2. โลหะเบา เช่น อลูมิเนียม และแมกนีเซียม เป็นต้น 3. โลหะผสม เช่น ทองเหลือง โบรอน และนิโครม เป็นต้น สมรรถนะประจำหน่วย แสดงความรู้เกี่ยวกับโลหะนอกจำพวกเหล็ก จุดประสงค์เชิงพฤติกรรม 1. บอกโลหะนอกจำพวกเหล็กได้ 2 บอกโลหะหนักได้ 3 บอกโลหะเบาได้ 4 บอกโลหะผสมได้ 5 บอกโลหะชนเตอร์ได้ 3.1 โลหะนอกจำพวกเหล็ก โลหะนอกจำพวกเหล็ก เป็นโลหะที่ไม่มีเหล็กผสมอยู่ ปัจจุบันนับว่ามีความสำคัญมากขึ้นตามลำดับในระบบงานอุตสาหกรรม เพราะมีคุณสมบัติทนต่อการกัดกร่อน น้ำหนักเบา ทนความร้อน เป็นตัวนำไฟฟ้า และสามารถนำมาขึ้นรูปได้ง่าย สามารถแบ่งออกได้ 3 ประเภทใหญ่ ๆ คือ โลหะหนัก โลหะเบา และโลหะผสม 3.2 โลหะหนัก โลหะหนัก คือ โลหะที่มีความหนาแน่นมากกว่า 4 กรัม ต่อลูกบาศก์เซนติเมตร โดยมีความสำคัญมากในระบบงานอุตสาหกรรมปัจจุบัน มีดังต่อไปนี้ คือ 3.2 1 ทองแดง ทองแดง มีสัญลักษณ์ทางเคมี Cu จะมีผิวสีแดง ลักษณะที่อ่อนเหนียวทนต่อการกัดกร่อน สึกหรอ และนำความร้อนไฟฟ้าได้ดี การใช้งานเช่น ใช้ทำสายไฟฟ้า ไส้หลอดไฟฟ้า หัวแรงบัตรกรี ท่อเครื่องเย็น เครื่องประดับลวดพันหม้อแปลง หม้อและถาด เป็นต้น 3.2 2 สังกะสี มีสัญลักษณ์ทางเคมี Zn เป็นโลหะที่มีอัตราการขยายตัวมาก โดยเมื่อได้รับความร้อนทนต่อการกัดกร่อน ทนต่อสภาพบรรยากาศ แต่ทนต่อกรดและเกลือไม่ได้แตกเปราะหักง่าย สามารถที่จะรีดเป็นแผ่น และดึงเป็นเส้นลวดได้ จะมีความแข็งแรงต่ำ การใช้งานใช้เคลือบเหล็ก อาบสังกะสี เคลือบลวด ท่อประปา ทำแผ่นแบตเตอรี่ ใช้เป็นโลหะผสมทำทองเหลือง ทำชิ้นส่วนเครื่องใช้ต่างๆ กระบอกถ่านไฟฉาย กระป๋อง และภาชนะใส่อาหาร เป็นต้น 3.2 3 ดีบุก มีสัญลักษณ์ทางเคมี SN เป็นโลหะสีขาวคล้ายเงิน มีจุดหลอมเหลวต่ำ เนื้ออ่อน สามารถรีดเป็นแผ่นได้ง่าย ทนต่อการกัดกร่อน ดีบุกเป็นโลหะที่มีราคาแพง ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ไม่ควรที่จะนำมาใช้งาน แต่จะนำมาใช้ทำอาวุธยุทธปัจจัย การใช้งาน ตะกั่วบัดกรี เหล็กวิลาศ สำหรับการผลิตกระป๋องบรรจุอาหาร เป็นโลหะยุทธปัจจัย เป็นโลหะผสมทำแผ่นฟอยล์ แบบหล่อตัวแม่พิมพ์ และทำเครื่องประดับ เป็นต้น 3.2 4 ตะกั่ว มีสัญลักษณ์ทางเคมี Pb เป็นโลหะที่มีความเหนียว อ่อนนิ่ม สามารถนำมาขึ้นรูปได้ง่าย จะมีจุดหลอมเหลวต่ำ ความหนาแน่นมาก ทนต่อการกัดกร่อน เป็นสารประกอบที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย และมีความแข็งแรงต่ำ การใช้งานใช้ทำโลหะผสม หมึกพิมพ์สี ตุ้มถ่วงความสมดุล ทำแผ่นฟอยล์ อุตสาหกรรม ทำสี ขั้วแบตเตอรี่ โลหะหุ้มสายเคเบิล โลหะแบริ่ง ฉากป้องกันมันตรังสีต่างๆ โลหะบัดกรี ทำเลน ทำกระดาษตะกั่ว หลอดยาสีฟัน ลูกปืน และฟิวส์ไฟฟ้า เป็นต้น 3.25 โครเมียม สัญลักษณ์ทางเคมี Cr เป็นโลหะที่มีสีขาว มันวาวเหมือนกับเงิน แข็งแต่เปราะ สามารถทนต่อการกัดกร่อนได้ดีมาก เหมาะสำหรับการชุบเคลือบผิวโลหะ เครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์ต่างๆ และทำเป็นเหล็กไร้สนิมด้วย การใช้งานใช้ชุบเคลือบผิวป้องกันสนิม ทำสารเคมีฟอกหนัง เคลือบผิวเครื่องมือทางการแพทย์ทำเหล็กไร้สนิมชุบเครื่องมือต่างๆ และใช้ในอุตสาหกรรมรถยนต์ เป็นต้น โลหะเบา คือ โลหะที่มีความหนาแน่นน้อยกว่า 4 กิโลกรัมต่อเซนติเมตร ได้แก่ อลูมิเนียม แมกนีเซียม ไทเทเนียม เซอร์โคเนียม และเบริลเลียม เป็นต้น 3.3 1 อลูมิเนียม มีสัญลักษณ์ Al เป็นโลหะที่มีน้ำหนักเบา มีสีขาวอ่อน นำความร้อนและนำไฟฟ้า 2/3 ของทองแดง แต่มีความต้านทานไฟฟ้าต่ำ ผุกร่อนยาก นิยมนำไปใช้ในงานกลึงให้มีคุณสมบัติดีขึ้น การใช้งานลวดสายไฟ หม้อหุงข้าว กระป๋อง เฟอร์นิเจอร์ ประตูบ้าน กุ้งลวดลูกสูบ ตัวเรือนเครื่องยนต์ อุตสาหกรรมก่อสร้าง เครื่องโลหะภัณฑ์ ชิ้นส่วนเครื่องบิน และอุตสาหกรรมเครื่องยนต์ เป็นต้น 3. ประเภทของอลูมิเนียม 3.1 อลูมิเนียมชนิดแผ่น ประกอบด้วย 1. แผ่นอลูมิเนียม cap stock เช่น ฝาจุกขวดสุรา ยาน้ำอัดลม เป็นต้น 2. แผ่นโรลบน ใช้ในการผลิตช่องแช่แข็งของตู้เย็น 3. แผ่นอลูมิเนียมตัดตามความยาว เช่น แผ่นป้ายทะเบียนรถยนต์ ตู้กับข้าว เป็นต้น 4. แผ่นอลูมิเนียม 4 ฟุตคูณ 8 ฟุต 3.2 อลูมิเนียมชนิดม้วน ประกอบด้วย 1. อลูมิเนียม fin stock ใช้สำหรับทำแผงระบายความร้อนเครื่องปรับอากาศ และผลิตภัณฑ์นี้จะถูกนำไปใช้เป็นวัตถุดิบสำหรับการผลิต Percolated Fin Stocks 2. อลูมิเนียม fin stock เคลือบ ใช้ทำแผงระบายความร้อนเช่นกัน 3. อลูมิเนียมฟอยล์ ใช้เป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์เป็นส่วนใหญ่ 4. อลูมิเนียมม้วน 3.3 ม2 แมกนีเซียม มีสัญลักษณ์ Mg เป็นโลหะที่มีความสำคัญ มีสีขาว น้ำหนักเบา ถ้าบริสุทธิ์จะไม่แข็งแรง ติดไฟง่าย นิยมนำไปทำพลุดอกไม้ไฟ ใช้เติมลงไปในเหล็กหล่อ เพื่อทำเป็นเหล็กหล่อกราไฟต์กลม และถูกนำมาใช้ในด้านการค้า แมกนีเซียมส่วนใหญ่จะถลุงมาจากน้ำทะเล การใช้งานทำพลุดอกไม้ไฟ ทำแฟลชถ่ายรูป ใช้ไล่ออกซิเจนในการหลอมนิกเกิลโครงเครื่องบิน กระทะล้อ รถยนต์ หลอดไฟ กล้องถ่ายรูป ชิ้นส่วนยานอวกาศ และอุตสาหกรรมผลิตอาวุธ 3.3 ม3 ไททาเนียม มีสัญลักษณ์ Ti สินแร่ไททาเนียม พบมากบนผิวโลก สินแร่ที่นำมาถลุงอิลเมไนต์ การถลุงต้องใช้ต้นทุนในการผลิตสูง มีความแข็งแรง น้ำหนักเบา ราคาแพง และทนต่อการกัดกร่อนได้ดี การใช้งาน ชิ้นส่วนเครื่องยนต์ไอพ่น แผ่นกั้นความร้อน ชิ้นส่วนของจรวด กังหันไอน้ำโรงงานไฟฟ้า ทำสี และเครื่องมือแพทย์ 3.3 ม4 เซอร์โคเนียม สัญลักษณ์ Zr มีลักษณะคล้ายกับไทเทเนียม มีคุณสมบัติในการใช้งานทางด้านฟิสิกส์ ทนต่อการกัดกร่อน ทนต่อความร้อนได้ดี และทนต่อน้ำทะเลได้ดี การใช้งาน ใช้ในเตาปฏิกรณ์ปรมาณู แกลสถ่ายรูป และชิ้นส่วนเครื่องมือทางการแพทย์เป็นต้น 3.35 เบริลเลียม มีสัญลักษณ์ Be เป็นโลหะที่มีอัตราการยึดตัวน้อยมาก 1.5-7% ใช้เป็นโลหะผสมเพื่อเพิ่มความแข็ง ไอหรือฝุ่นของเบริลเลียมจะเป็นพิษต่อร่างกาย ในการนำไปใช้งานจะต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษ การใช้งานใช้เป็นธาตุผสมในทองแดง นิกเกิลแมกนีเซียม ทำให้มีความแข็งแรงสูง และทนต่อการกัดกร่อนได้ดีด้วย 3.4 โลหะผสม โลหะผสม คือ การนำโลหะตั้งแต่2ชนิดขึ้นไป ผสมกันในอัตราส่วนที่แตกต่างกัน หรือในอัตราส่วนที่กำหนด โดยแบ่งออกเป็น2ประเภท คือ 1. โลหะผสมหนัก เป็นโลหะที่มีส่วนผสมของโลหะหนักเป็นส่วนผสมหลัก 2. โลหะผสมเบา เป็นโลหะที่มีส่วนผสมของโลหะเบาเป็นส่วนผสมหลัก แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการนำไปใช้งานด้วย 3.41 โลหะผสมหนัก 1. ทองเหลือง ทองเหลืองจัดเป็นโลหะผสมที่มีทองแดง เป็นส่วนประกอบ 50% แต่ถ้ามากถึง 70% ทองเหลืองจะไม่ทนต่อการกัดกร่อน มีอยู่ 3 ชนิดด้วยกัน คือ 1.1 ทองเหลืองหล่อ 1.2 ทองเหลืองรีด 1.3 ทองเหลืองพิเศษ 2. บนอน มีสัญลักษณ์ BZ บนอนเป็นโลหะผสมระหว่างทองแดงกับโลหะอื่นๆ มีหลายชนิดดังนี้ คือ 2.1 บนอนอลูมิเนียม 2.2 บนอนตะกั่ว 2.3 บนอนดีบุก 2.4 บนอนแบริลเลียม 2.5 ทองแดงหล่อ 3. บุกผสม มีสัญลักษณ์ SN ดีบุกผสมเป็นโลหะที่มีลักษณะอ่อน มีส่วนผสมของดีบุกเป็นส่วนใหญ่ 12-90% ที่เหลือนั้นเป็นบิสมัท พลวง ตะกั่ว และแคดเมียม มีคุณสมบัติในการลื่นตัวดีต้านทานการกัดกร่อน นำมาเคลือบผิวโลหะ การใช้งานนั้นนำไปผลิต เช่น โลหะบัดกรี มิเตอร์วัดไฟฟ้า มิเตอร์วัดน้ำ และอุปกรณ์อื่นๆ 3.5 โลหะซินเตอร์ โลหะซินเตอร์ หมายถึง โลหะจำพวกเหล็กและนอกจำพวกเหล็ก ที่ผลิตขึ้นจากกรรมวิธีอินเตอร์ เป็นวิธีการบดโลหะให้เป็นผงละเอียด แล้วกดอัดลงในแบบให้มีรูปร่างตามที่ต้องการ นำไปอบความร้อนที่อุณหภูมิสูงระหว่าง 900 ถึง 1,100 องศาเซลเซียส 3.51 กรรมวิธีการผลิตโลหะซินเตอร์ มี 4 ขั้นตอนด้วยกันดังนี้ คือ 1. บดโลหะที่ต้องการผลิตให้เป็นผงละเอียด 2. ทำการบดอัดโลหะผงลงในแบบที่เตรียมไว้ 3. นำเข้าเตาอบไฟฟ้าที่อุณหภูมิ 900-1,100 องศาเซลเซียส 4. เข้าเครื่องอัดรีดอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะตกแต่งขนาดของชิ้นงานให้เรียบร้อย แล้วนำไปอบที่อุณหภูมิ 1,300-1,700 องศาเซลเซียส 3.52 คุณสมบัติของโลหะอินเตอร์ 1. เป็นโลหะที่มีความแข็งแรงสูง 2. ทนต่อความร้อนและทนต่อการกัดกร่อนได้ 3. สามารถใช้โลหะแข็งและโลหะหนักมาทำการผลิตได้ 4. มีรูพรุน ทำให้เปราะแตกหักง่าย น้ำหนักเบา และมีความหนาแน่นน้อย 5. สามารถนำไปผลิตทำเป็นมีดกลึงได้ เนื่องจากมีความคมมาก 3.53 วัตถุดิบที่ใช้ผลิตโลหะซินเตอร์ 1. ผงโคบอล 2. ผงทังสเตนคาร์ไบด์ 3. ผงไทเทเนียมคาร์ไบด์ 4. ผงแทนทาลัมคาร์ไบด์ 3.54 โลหะซินเตอร์แบ่งตามสมาคมโลหะวิทยาได้ดังนี้ 1. เหล็กบริสุทธิ์ 2. เหล็กกับทองแดง 5% 3. เหล็กกับทองแดง 20% 4. โบรอนกับดีบุก 10% 3.6 สรุปสาระสำคัญ โลหะนอกจำพวกเหล็ก เป็นโลหะที่ไม่มีเหล็กผสมอยู่ ปัจจุบันนับว่ามีความสำคัญมากขึ้นตามลำดับในระบบงานอุตสาหกรรม เพราะมีคุณสมบัติทนต่อการกัดกร่อน น้ำหนักเบา ทนความร้อน เป็นตัวนำไฟฟ้า และสามารถนำมาขึ้นรูปได้ง่าย สามารถแบ่งออกได้ 3 ประเภทใหญ่ ๆ คือ 1. โลหะหนัก เช่น ทองแดง เงินตะกั่วสังกะสี และดีบุก เป็นต้น 2. โลหะเบา เช่น อลูมิเนียม และแมกนีเซียม เป็นต้น 3. โลหะผสม เช่น ทองเหลือง โบรอน และนิโครม เป็นต้น โลหะซินเตอร์ หมายถึง โลหะจำพวกเหล็กและนอกจำพวกเหล็ก ที่ผลิตขึ้นจากกรรมวิธีซินเตอร์ เป็นวิธีการบดโลหะให้เป็นผงละเอียด แล้วกดอัดลงในแบบ ให้มีรูปร่างตามที่ต้องการนำไปอบความร้อนที่อุณหภูมิสูง วัตถุดิบที่ใช้ผลิตโลหะซินเตอร์ เช่น ผงโคบอลต์ ผงทังสเตนคาร์ไบด์ ผงไทเทเนียมคาร์ไบด์ และผงแทนทาลัมคาร์ไบด์ เป็นต้น คุณสมบัติของโลหะอินเตอร์มีดังนี้ คือเป็นโลหะที่มีความแข็งแรงสูง ทนต่อความร้อนและทนต่อการกัดกร่อนได้ มีรูพรุนทำให้เปราะแตกหักง่าย มีน้ำหนักเบา มีความหนาแน่นน้อย และสามารถนำไปผลิตทำเป็นมีดกลึงได้ เป็นต้น